กราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะฮะชาวคอเกมทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่แนว Magister Game เกม Overwatch วันนี้ผมจะไม่มาเล่นแต่อย่างใดฮะตื่นเต้นครับผมนะก็ ทางอ่า overwatch เขาก็ได้ อัปเดตนะครับ patch ใหม่นะฮะต้อนรับนะครับต้อนรับกีฬาโอลิมปิกนะครับผมโอลิมปิกนะฮะ แล้วก็แบบแล้วก็มันมีก็แบบ costume ใหม่ๆแล้วก็มีแบบท่าที่ได้ Play of the Game ใหม่ๆที่แบบน่าสนใจมากๆเลยผมเข้าไปดูมาแล้วแบบเฮ้ยน่าสนใจอ่ะดูดูชุดชุดแล้วคือ costume ก็เป็นชุดนักกีฬาอย่างงี้นะ อือหือตื่นเต้นอ่ะแล้วคือ ผมวันนี้ผมก็จะเปิดกล่องนะครับเปิดกล่องจัดหนักเลยฮะห้าสิบห้ากล่องห้าสิบห้ากล่อง ว้าว มา วู้ ผมอยากได้แบบ อยากได้แบบชุดเยเลลาด้วยอ่ะ <laughs> ไปอย่ารีรอดีกว่าเลยเปิดกันดีกว่าครับยาวๆครับห้าสิบกล่องยาวๆปึ๊บ ฮึบปึ๊บปึ๊บ ผมก็ไม่รู้มันคืออะไรผมกดเข้าไปผมไม่รู้นะฮะ ไม่เป็นไรช่างมันเถอะ โอเคไม่มีอะไรฮะต่อมันไม่เปิดสี่กล่องนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูมีอะไรบ้างไหมเอาสีทองนะครับสีทอง โอ้ อาณาฮะอาณา สีทองครับเอาดิ <laughs> สีทองก็เอาสิ เนี่ยต่อเนื่องเลยครับผม อึ๊บสีม่วงสองอันครับ โอ้รถฮอกครับถ้า อ๋อผมชอบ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 โอเคโอเค นี่อะไร อืมอันนี้ผมไม่มีเอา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  เออไว้ผมว่าเปิดตัวมาดงดีฮะดงดี กล่องท้ายฮะไม่รู้มันคืออะไรมาให้แบบ สีม่วงอันหนึ่งครับโอ้โหเป็นเงินฮะ นี่อายาหนึ่งมีมีมีทองแล้วว่ะนะครับผม โอเค ไปอันนี้ก็เหลือประมาณกี่กล่องนะ ห้าสิบเอ็ดกล่องนะครับ ยาวครับผม กล่องที่ห้าสิบเอ็ด <laughs> กล่องแรก ไป เออ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเอ้า ได้ บราซิลครับ เป็นเป็นโปรไฟล์โปรไฟล์ทีมชาติบราซิลนะฮะว้าว แล้วก็ โอ้บอสตันครับผมเป็นท่า ท่าชมวยเอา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 แต่ว่า ต้องบอกก่อนว่าไอ้ไอ้ไอ้แพ็คเนี้ยมัน มันอยู่ได้แค่วันที่ผมอ่านตอนที่มันมีป้ายโฆษณาขึ้นมามัน สาม สามถึงยี่สิบสามมั้งจะไม่ผิดนะฮะ นะครับผม ผมไม่รู้มันอยู่ถาวรหรือเปล่านะถ้าเราได้มาผมไม่รู้ว่ามันจะถาวรหรือเปล่านะแต่ขอให้ถาวรเถอะนะครับผมแต่คิดว่า มันก็เป็นแค่ช่วงอะผมว่ามันคงไม่ถาวรหรอกนะฮะกล่องที่สองครับผมไป ฮึบฮึบฮึบ โอ้นี่ได้แล้ว เมอร์ซี่สุดสวยของเรานะฮะ <coughs> มันชุดอะไรอ่ะมันเล่นอะไรอ่ะกีฬาอะไรอ่ะ กีฬาอะไรวะ <laughs> นะฮะแล้วก็ได้เลนฮาร์ดนะครับผมโอเค กล่องที่สามครับไป อ้า โอ้โหไม่เอาอ่ะคืออยากได้ costume อ่ะไม่อยากได้พวกเสียงไม่อยากได้พวกอะไรอย่างเงี้ย ผ่านครับให้ไวนะฮะ ต่อไปครับผม อึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไม่เอาไม่เอา <laughs> ไม่เอาเสียงเอา costume กับท่าใน Play of the Game อ่ะนะฮะ จริงๆท่า Play of the Game มันก็ มันก็ได้ไปก็ไม่รู้จะมีโอกาสได้ Play of the Game ป่ะนะ <laughs> แต่ก็อยากได้มันเท่อะต่อไปครับผมโอ้ เออสีน้ำเงินไอ้บ้าเอ้ยผมมีแล้วครับอันนี้มีแล้ว อ๋อเฮ้ยไม่เอาไม่เอาคอมอนไม่เอา กล่องที่สี่หกครับผม ปั๊มปั๊มปั๊มไอ้สีทองสีทอง โอ้ ชอบตัวนี้ผมชอบ เซนยาต้าฮะตัวนี้ผมชอบเท่มากตัวนี้ผมชอบผมชอบมากผมชอบจริง เอออันนี้สวยอันนี้สวย อันนี้ได้แล้วไม่ได้แล้ว โอเค อันนี้เป็นติงปองเหรอเหมยติงปองด้วยเหรอ อ๋อเหมยเป็นตัวเป็นติงปองฮะ ถือว่าได้สีทองมากี่อันแล้ววะสองปะสองสามผมไม่รู้ไม่รู้ว่ะลืมว่ะ ไปต่อไปครับผม อ๋อ come on come on โอ้โหอันนี้แข่งมาฮะ ไม่เอาอ่ะไม่เอาอ่ะโอ้ กล่องที่สี่สี่ฮะ <coughs> สีทอง โอ้โหไม่เอาอ่ะ สี่สามฮะ ไปยาวเลยอันไหนอันไหนที่แบบรู้สึกว่าไม่ไหนเงี้ยอันไหนที่แบบ รู้สึกว่าไม่สำคัญเงี้ย ผมจะผมจะข้ามไม่ไวเลยนะฮะเพื่อจะไม่เป็นการเสียเวลา กล่องที่สี่สองครับผม <coughs> สีม่วงหนึ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บว้าว ว้าว <laughs> นี่ผมชอบนี่ผมชอบ โอเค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  ไป กล่องที่สิบเอ็ดครับผมยาวๆบอกเลย ผมไม่เอาไม่เอาไม่เอาโปรไฟล์ไม่เอาโปรไฟล์ไปต่อต่อเนื่องอือสีม่วงอันหนึ่งเฮ้ยเอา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 ไม่เอาถ้าเราชนะฮะไปฮึบอืมไม่มีสีทองเลยครับไปไวอันไหนไม่สำคัญข้ามฮะไม่สำคัญข้ามไปสีม่วงนะครับผมโอ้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 จ้าเอา <laughs> เอามันเอ็กดิ <laughs> ฉีกขาฉีกแข้งชอบชอบปัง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 ไอ้เจ้าหนึ่งโอ้ลูซิโอที่มันโชว์หน้าปกใช่ไหมที่มันโชว์หน้าเมื่อกี้โอ้เป็นทีมชาติบราซิลครับผมฟุตบอลฟุตบอลเอาฮะสาธุเลยขอให้มันอยู่นานๆเถอะนะไม่ใช่อยู่ไม่รู้ดิผมว่ามันอยู่เป็นช่วงๆแน่เลยอ่ะมันก็มาแค่ช่วงนี้นะพอกีฬาโอลิมปิกพอกีฬาโอลิมปิกหมดไปผ่านไปมันก็คงแบบจะหายปะวะ <laughs> น่าจะหายเนาะสีม่วงหนึ่งครับผมโอ้สีดำก็ก็เท่อยู่ก็เท่อยู่โอ้ริปเปอร์ปั่นจักรยาน <laughs> ไปต่อเนื่องผ่านมาแล้วครับผมกล่องที่สามสิบห้าอึ๊บสีทองได้ไหมลูกโอ้อันนี้อันนี้คือนานแล้วนานแล้วนานแล้วแต่นี้ผมยังไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาครับ <laughs> เป็นเป็นแค่อะไรแกนดั้มแกนดั้มไม่ใช่แกนดั้มวินฮะโอเคไปกล่องที่สามสิบสี่ฮะสีม่วงหนึ่งแมคครีอุ้ยผมชอบเนี้ย <laughs> ผมชอบเนี้ยโอเคนี่เหรอไม่มีอะไรไปกล่องที่สามสิบสามโอ้โห come on เออไอ้นี่ไอ้นี่เหมาะเหมาะเพราะว่ามันเป็นมันมันมันวุธธนูใช่ป่ะล่ะเขาเป็นนักยิงธนูอย่างเงี้ยเออไปฮะต่อเนื่องสีทองอีกขอสีทองอีกกูโลภ <laughs> กูโลภไอ้บ้าอันนี้มีแล้วไม่เอาไปขอสีทองกูโลภกูโลภเอาสีม่วงสองอันเป็นท่าสมมติปกติปกติสีม่วงจะเป็นท่าผมมีแล้วนะผมน่าจะมีแล้วมั้งใช่ปะอ๋อไม่มีเหรออ๋อไม่มีครับโอเคติดตั้งเลยติดตั้งเลยโอเคอันนี้มีแล้วโอเคไปต่อปกติปกติม่วงจะเป็นท่านะฮะเป็นท่ามาตีกลับ ท่าสวยจังวะ โอเคชอบ ไปต่อฮะ ผ่านมาอย่างรวดเร็วนะฮะกล่องที่ยี่สิบเก้าแล้ว ไป อ้าว อ๋ออ๋อนานโอ้สีม่วงหนึ่งฮะ เงินฮะอ่า เทเซอร์ผมมีแล้วดิเท่ๆไปฮะ ใกล้จะใกล้จะเข้าครึ่งทางแล้วนะ <coughs> มา สีทองคุณโลภ อ่าเอานี้แล้วกันเออนี่ ไป กล่องที่ยี่สิบเจ็ด แรกๆก็ได้ดีมาอยู่อะได้ ดีอยู่นะฮะหลังๆเริ่มเริ่มเฟลครับผม มา เข้าครึ่งทางฮะ บึ้มสีม่วงหนึ่งครับผม อ๋อถ้ายืนเทเซอร์เหรอ ว้า เอาครับผมน่ารักดี โอเค ผ่านมาครึ่งทางนะฮะกล่องที่ยี่สิบห้า go เอ้ยไม่เอาอ่ะไม่เอาแบบนี้ ต่อเนื่องเลยอันไหนไม่ดีผมผ่านเร็วๆเลยอ่ะ โอ้โหไม่เอาออกไป มา เอาสีม่วงนะครับ เอ้ยอันนี้ถ้าอ่าถ้าวิ่งชู อันนี้ซื้อไม่ได้นะฮะผมเข้าไปดูแล้วว่ามันซื้อไม่ได้ มันซื้อไม่ได้ครับผมต้องเปิดได้เท่านั้นนี่คือของตัวอะไรอะ เลนฮาร์ดครับผม ไป ถือว่าโอเคฮะถือว่าโอเคเมื่อกี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ สีทอง อ๋อซ้ำ come on ไม่เอาซ้ำดิ กล่องที่ยี่สิบเอ็ดครับผม ไป สีทอง ออก มึงจะให้กูซ้ำมาทำ มาทำมะเขืออะไรวะ เฮ้ย อ่ะ กล่องที่ยี่สิบครับ ปึ๊บสีทองแล้ว โอ้ย บอสตันอันนี้ร่างนี้ผมไม่มีนะผมไม่มีส่วนอันนี้ผมชอบร่างนี้ผมชอบ โอเค โอเคโอเค สีทองอะไรผมไม่นับดูกัน ช่างมันเถอะแต่ว่าถือว่า ได้เยอะอยู่นะคลิปนี้ สีม่วงหนึ่งครับผม เฮ้ยอันนี้ซ้ำว่ะกูว่าแล้ว มาเลย กล่องที่สิบแปดฮะใกล้แล้วใกล้จบแล้วอึ๊บ อุ้ย อันนี้เอาผมชอบ โอเค กล่องที่สิบเจ็ดครับผมไป ปั๊ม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  อู้ ของใครอ่ะ ฮันโซเหรอ ไม่เคยเห็นเลยฮะไม่ไม่ไม่ค่อยเข้ามาดู ไปฮะไม่มีอะไร สติกเกอร์ไม่อยากได้อะอยากได้ costume อ่ะแล้วก็ท่า Play of the Game อ่ะอืมอันนี้แม่งมีแล้วฮะ เอาไว้ฮะ กล่องที่สิบห้าครับผมปึ๊บสีม่วงนะครับผม เกลนจิ อืมไม่น่าสนใจ ไปฮะ สิบสี่อึ๊บสีทอง เออ ไอ้บ้าซ้ำมาสามแล้ว ไป อึ๊บโอ้โหน้ำเงินสามอัน ไม่สำคัญนะไปต่อ อึ๊บ สีม่วงอันหนึ่งครับ เอาฮะเอาเออเอาเอาเอา โอ้สิกับลูซิโอไอ้บ้าไปครับผมช่างมัน ช่างมันอ๋อสีม่วงนะครับพยาตะ ดู โอ้เท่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 เอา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  เดี๋ยวไม่มีอะไรครับผม สิบกล่องสุดท้ายแล้วครับ ไป ตืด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  ไม่เอา มอน เก้ากล่องครับ กล่องที่เก้าอึ๊บ ไม่ดีฮะ แปดกล่องท้ายฮะ ไป ได้ทอง ไม่อยู่ซีโอนะเอ้ย เอาตรงได้ตังก็ดีกว่าได้ดูซีโอซ้ำอีกอะ เท่าไหร่ฮะห้าร้อย เอ้ย สวยอะ เอ้ยมา เหลือเจ็ดกล่องครับเหลือเจ็ดกล่องละ อึ๊บสีทองอีกแล้ว โอ้ ว้าวว้าว เซย่าครับเซย่า เอาครับผมมันกีฬาอะไรอ่ะ กีฬาฮอกกี้ป่ะวะ โอเค ไป อ้าสีม่วง ได้แล้วครับ เอาไปเอาไปเนี่ยโอ้โห อืม ไปถึงเหรียญเหรียญทองฮะเหรียญทองสวยเหรียญทองมันค่อนข้างใหญ่สวยเลยฮะ <laughs> เชื่อไหม <laughs> ห้าของท้ายครับผม ไม่เอาให้ไวเลยไม่เอา สีของไทยฮะ ไม่เอา สามกล่องสามกล่องท้ายครับผมสามกล่องสุดท้าย สามกล่องสุดท้ายแล้วสีม่วงสองอัน สามสองอันเลยฮะสุดยอด fuck you ป๊าบสองอันนะครับผม yes ผมชอบ ผมอยากซื้อแต่แรกผมอยากซื้อนะแต่ว่า ผมกลัวเปลืองตังค์ <laughs> yes โอ้โหได้สีทองเยอะคลิปนี้ได้สีทองเยอะครับผม กล่องสุดท้ายแล้วฮะ ถือว่าโอเคนะผมผมพอใจนะผมพอใจระดับหนึ่งเลยนะครับผม นะ ผมไม่รู้ว่ามันกล่องมันมีผมได้สีทองมาเท่าไหร่ผมไม่รู้เหมือนกันนะผมไม่ได้นับ แต่ว่ารู้สึกว่า มันคุ้มอะฮะคุ้มค่าโอเคกล่องสุดท้ายฮะ ขอสีทองสักสองอันได้ไหม จะสี่อันหรือสองอันได้ไหมนะ ไปหนึ่งสองสามสองอัน สีทองสองอันอึ๊บมีก็บ้าแล้วไม่มีหรอก <laughs> โอเคฮะเท่ดีเท่ดี เออ โอเคครับผมก็จบกันไปเรียบร้อยนะสำหรับเปิดกล่องนะครับผม Overwatch นะฮะห้าสิบห้ากล่องนะครับผมก็ เป็นแพทที่เขาเรียกว่าต้อนรับโอลิมปิกนะครับต้อนรับโอลิมปิกที่กำลังจะเข้ามาในเร็วนี้นะครับผม ก็ถือว่า คลิปนี้ผมพอใจนะพอใจแบบพอใจในระดับหนึ่งเลยแหละนะครับผมรู้สึกว่า เออรู้สึกว่าความรู้สึกมันได้ได้สีทองเยอะเหมือนกันนะผมก็ไม่ได้นับนะว่าได้ไหร่แต่ว่าผมรู้ว่า มันก็โอเคมันได้เยอะเหมือนกันนะครับผม นะพอใจครับพอใจนะฮะคลิปนี้โอเคนะ ก็โอเคครับผมก็หวังท่านผู้ชมทุกคนจะชอบกันนะครับผมก็เหมือนเดิมถ้าได้ชอบมันอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้นะเพื่อรับชมในตอนต่อไปครับผมสวัสดีฮะ Magister Game ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปหน้า see you ครับผม คุ้มแล้วเว้ย